สวัสดีครับผม บัก Meingkeing คือเก่าครับผม ผายกกระดุ้งครับ
ครับไป
ยกกระดุ้งเอากุ้งครับ นะเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันจะได้กุ้งบ่
มันชื่อของมันนะบ่ ตัวมันที่บุเป็นยังที่ไงขึ้นมา ตัวไว้ก่อนนะคะตัวไว้ก่อนนี้ ตัวไว้จาก15 นาทีก่อน
เบิ่งนะพี่น้องนะมันจะได้กุ้งบ่
โอ้ยก็ให้มันให้เวลามันได้สนุกมันสะดุ้งใหญ่นะสุ
มัน
จำประเด็นก่อน
บรรยากาศตอนแรง พระอาทิตย์ส่องพี่น้อง
ปัดเข้าวัดนะบ่ เอาไปได้ขอกับมายกสะดุ้งห้างแล้วมาแปลงขายกนี่เด้มันนั่นน่ะ ก็ไปซื้อมานะ ก็เราก็มีขา แต่มา เอาไปถามเจ้าเมื่อนั่นน่ะเนาะ แล้วมื้อเช้าเราก็เลยลุกแต่ดึกยกกุ้งก็นะฮะ ย่างไปฮอดนั่นล่ะ
มีฮอดผักเกษตร ผักเกษตร
กุ้งปลาซิวน้อยเงี้ยๆเนี่ย
กักเด้
ให้ไปยืนเฝ้ามันถึงมันสะดุ้งใหญ่เนาะ
ยกเลยบ่
มีของน้อย
ยกลงลุ้นได้ปะ ไปไวเด้อ ทราบได้เด้อพ่อเอ้ย
มันดีมันนอนกันนะ
โอ้ย
ได้ปะ
ได้อยู่ตัวน่ะ
โอ
เอาโอ้ยมันหน่อยมันบ่ได้แล้วนะ
้
หามเอากู้มาหาม ให้มันโจ้มันไว้ในสนุกสัว
ปล่อยมันไว้อีก
บ่เอาก้อนไหม